สวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์เฮลีจะมาเฮล p ์ยูอีกแล้วนะครับผมนำข้อมูลสุขภาพมาฝากทุกคนเช่นเคยวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแฝบหบนึ่งน,นะครับอุปกรณ์มาอยู่ไหนนะอรืออรือว่านี่ไงสาหร่ายสไปรูลินา่าสาหร่ายสไปรูลินา่าหรือสาหร่ายเกลียวทอง เป็นแหล่งอาหารจากธรรมชาติอุดมไปด้วยโปรตีนกว่า60%เคาร์โบไฮเดรตกรดไขมันสารต้านอนุมูลอิสระวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแต่รู้หรือไม่ครับวันนอกจากดีต่อระบบร่างกายแล้วยังดีต่อการดูแลหุ่นและผิวสวยอีกด้วย 1. สายเฮลตี้ใครที่กำลังดูแลหุ่นไดเอทควบคุมอาหารที่อาจจะทานอาหารไม่ครบ5หมู่จนกลายเป็นคนหุ่นดีแต่ดูไม่เฮลตี หมดปัญหาครับเพราะสาหร่ายสไปรูลินา่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดมีโปรตีนสูงมีกรดอะมิโนที่เป็นส่วนประกอบในการสร้างคอลลาเจนในเนื้อเยือ่อช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่สำคัญยังไม่มีไขมันหรือคอเลสเตอรอลใครที่ออกกำลังกายฟิตหุน่นต้องจัดด่วนหุดด่นดีเอลตี้ไม่มีโซมเออสอสายแอนตี้ เพราะอนุมูลอิสระเป็นสารที่เกิดขึ้นในร่างกายตลอดเวลาทั้งจากปัจจัยภายในอย่างความเครียดและปัจจัยภายนอกอย่างรังสี UV ฝุ่นหรือมลพิษต่างๆทำให้หน้าแก่แก,แก่และแก่หมดปัญหาครับเพราะสไปรูดีนะ่ามีส่วนประกอบของสารต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่ลดความเสื่อมของเซลล์จากอนุมูลอิสระเพื่อความอ่อนเยาว์เราปกป้องผิวจากภายนอกแล้ว ก็อย่าลืมบำรุงผิวจากภายในด้วยนะครับเจอแดดเจอลมเจอความเครียดแค่ไหนสายแอนตี้ก็ไม่หวัน่น 3. สายบิวตี้สำหรับสายบิวตี้ที่ขยันบำรุงผิวใครคิดว่าใหม่สำคัญบำรุงเชา้าบำรุงเย็นแต่ทำไมทำไมทายังไงก็ไม่ใสสักที ในสเปรโลิน่าจะมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมายที่มีส่วนช่วยในการบำรุงผิวพรรณจะทานเพื่อบำรุงจากภายในหรือจะบำรุงจากภายนอกเป็นการเติมแร่ธาตุให้กับผิวก็ได้แค่บีบมาร์กบิดแคปซูลแล้วก็คนให้เข้ากันบีบบิดคน สามสเต็ปนี้ก็ได้มาร์คสไปรูลิน่าแล้วครับสร้างผิวสวยจากภายในและเติมเต็มจากภายนอกบิวตี้ได้สองเด้งแบบทูอินวัและนี่คือประโยชน์ของสไปรูลิน่าที่สายเฮลตี้แอนตี้และบิวตี้ไม่ควรพลาดบำรุงภายนอกแล้วก็อย่าลืมบำรุงจากภายในด้วยสไปรูลิน่ากันนะครับแล้วพบกันใหม่บายไปหาสารายต่อไม่รอแล้วนะ